สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วได้อจ้ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็กด subscribe ได้จ้ะเด้อกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนำได้จ้ะเด้อ นี่ มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด็กหน่อยมื้อเช้านี่หิวร้องฮ้องจากจากก็เลยเฝ้าให้ อาหารเพิ่นกินแต่เช้าน่ะจ้ะ ฮ้อง เจียวจ้าวแล่นตามหน้าตามหลังโอ้ย เพิ่นหิวข้าวเพิ่น นั่นน่ะ หายคักเพิ่นน่ะ ฮ้องกินข้าวฮ้อง เอ้ย เพิ่นบ่ได้เอาอาหารใส่ถาดไว้ให้เด้พี่น้อง ให้เขากินแล้วก็เป็นเวลา มึงโน่ข่อยเฮ็ดโตกินแต่เช้าเลยพุ่นดำน้อย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่เช้าเลยพุ่นน่ะ ดำน้อย แล้วก็แม่น ดำใหญ่นี่นะอันนี้ดำใหญ่ ใบเงินกับ ตาลเนี่ยบ่ถือกันนี่เลยพี่น้อง อืมนั่งเขาบอกนะเอา พ่อใหญ่ขุนศึกพ่อนั่งอย่างนี้พ่อใหญ่ขุนศึก อ้าย พ่อใหญ่ขุนศึก อืมอืม เดี๋ยวแม่จะได้ไปเก็บขี้ให้เด้อเนี่ยดึงดึงอ่ะดึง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 เอาพ่อใหญ่ขุนศึก เอาพ่อใหญ่ขุนศึกเอาเด้อ อืม ฮ้อน อ่ะ แม่อยู่ไสก็มาหั่นล่ะกองอีเล่อยู่หั่นล่ะ อืม อืม เอาละพี่น้องมา ตึงตึงตึง เล่นกันตัวพี่น้องเอ้ยตื่นขึ้นมาบ่มีหยัง นั่นน่ะ ม่วนหลาย อืม เล่นกันม่วนๆเนี่ยทุกมื้อนะเนี่ยพี่น้องนะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ย เอ๊ะค่ะ อืมพู้นน่ะพู้น แล่นกันรวยไล่รวยไล่คันว่าแต่แม่ออกมาโลดเอาแล้วเด้ พากันม่วนม่วนพี่น้องว่าแต่แม่ออกมาน่ะ อืม พู้นน่ะม่วนหลาย อันนี้ก็มามุดอยู่นี่ อืม อืม อืมท้องไข่อองลอง อืม ฮะท้องไข่อองลองดำหน่อยได้น่ะ อืม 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 เอ๊ะ สวยเลย สวย ยัง ดีกันอีกแล้ว อะไร คนละเบิ่งหมอกหมอกเบิ่งหมอกหมอกอืม อืม อืม คนน่ะคนน่ะเก่งหลาย อืม เก่งหลายพี่น้องคนน่ะคนน่ะ อืม เป็นไรลูก ฮะ ฮะเป็นไร อะเจ๊ะ โอ้ยพี่น้องแต่มันมาเล่นใกล้ มันสิ ลมมันสิพังดอกหมอกเลยเอาไปไปไปเอาไปพ่นพ่น พ่น พ่นพ่น พากันฝึกวิทยายุทธอยู่เทิงพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยคักแน่โพดเอานี่ทางนี้ก็เอา ม่วนอืม ทางนี้ก็ม่วนเอาเอาม่วน เออ เอาไป อืมอืม อืม ตัวน้อยๆนี่เก่งแท้เด้อนี่เห็นเนาะ อืม นั่นน่ะ สวยกับแบบ สวยกับสีหมอก <laughs> อืม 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 แล่นสวนสนามกันนะ ม่วนกุบฟ้ากุบหมอกอ่ะ อืม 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 พี่เกิดอยู่ข้างนอกเลย คนละพี่เกิด เกิดอยู่ข้างนอก นี่ก็ สิขอปิดคลิปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแล้วกดติดตามให้ช่องน้อยๆได้จ้ะเด้อช่อง ป.รักแมว channel จ้ะ สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้จ้ะเด้อ ให้อยู่มั่นขวัญยืนได้จ้ะให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้จ้ะเด้อ ก็ ให้ร่ำร่ำรวยๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อจ้ะแม่แม่พ่อพ่อ ทุกคู่ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ